ตอนนี้เราเรียนอยู่ห้อง 327 ใช่ เป็น SC 3 ตอนนี้ก็นี่กระเป๋าเรา อันนั้นก็ กระเป๋าทุกคน อันนี้ลืมแนะนำตัวคนเลย อันนี้ใครคะ
ชื่อเมษานะคะ
อ่า
มาจากสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรคะพีค่ะ
พีทค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นเพื่อนเรานะคะจากคณะแพทย์เหมือนกัน
เย้
เย้ โอเค แล้วเราก็มาเรียนต่อ เรียนตอน9:30ใช่ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว 9:33นะ
อยากกันลูกรีบรีบรีบ ต้องใส่รหัสนักศึกษาด้วยเหรอ
ทุกคนโชว์กระดาษหน่อย
คือกระดาษของพีท
ชี้ให้หรือชี้เป้า Yeah น่ารักมาก
กูจำนะมึง
Hi ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับใครนะคะ พีนค่ะ
แอบเขิน
<laughs> ก็ตอนนี้เราปล่อยของช่วงคลาสเช้าใช่ไหมอาจารย์ปล่อยมา ก็มาเดินเล่นตรงนี้ มันดูแบบ nice ดูนะ คนเยอะมาก
A few moments later.
Hi อันนี้มอเตอร์น้อย อันนี้ รัน อันนี้พัด แล้วก็นันนี่ Hi ตอนนี้เลิกเรียนเรากำลังจะไปกินร้านส้มตำกัน
โจโจะ
Yeah ที่เชียงราก2ก็อันนี้แนะนำตัวเองเลย
ชื่อปาล์มครับ
ชื่อปาล์ม
ชื่อแทนครับ
ชื่อฟอนค่ะ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอันนี้วิว เพื่อที่จะนั่งไปเชียงราก2 อืม
เอามาไหม
มันยังร้อนอยู่ Hi โอเค กินส้มตำกัน โอเค
รักเลย จริงป่ะเราเป็นลูกรักครูเขาเลย
One nap later.
อันนี้ก็เราก็มากินข้าวเย็นกัน ก่อนไปยิมสี เนี่ย เพื่อที่จะไป TU Temporium รับน้อง TU 91 อันนี้ก็คือเสื้อ TU Apex เนี่ยแล้วก็นี้ก็ food Hi อันนี้เพิ่งออกมาจากอะไรนะจ๊ะ
TU Temporium
อ่ะใช่ เป็นไง เป็นไง
ก็แบบเป็นงานชุมนุมอะไรแบบ
อ่า yeah นี่ได้ของมาด้วย
เราคนชุมนุมในธรรมศาสตร์เนี่ยมาเสิร์ฟให้เพื่อนใหม่ทุกคนเนี่ยอย่างแบบจุกเลย
ใช่ค่ะ จุกหนักที่แห่งนี้กันเลยทีเดียว
ใช่
How far I go,
How far I go.
How far I go.
Hello TU 91
มาเอาจักรยาน ไปกลับหอ